กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม HauntedDorm นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ background แล้วก็ตัวละครนะฮะเปลี่ยนไปนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเวอร์ชันก๊อปของนอนสู้ผีเนาะคุณผู้ชมแค่เปลี่ยน background ข้างหลังนะครับที่เป็นบ้านกลายเป็นแผนที่สีเขียวเนาะแล้วก็เปลี่ยน skin ตัวละครให้น่ารักขึ้นนะครับ ร้านค้าขายไอเทมก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเปิดเข้ามาก็ขายไอเทมเหมือนเดิมนะครับ เวอร์ชันนี้พี่โหลดใน iPhone App Store นะฮะคุณผู้ชม พี่ไม่แน่ใจว่าใน Play Store มีหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็เข้าไปเล่นนะฮะผมจะใช้ตัวละครตัวนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชมเป็นตัวละครหน้ากากจิ้งจอกนะฮะ คือน่ารักมากนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคเริ่มเกมมานะฮะเราก็เจอกับผีหัวล้านนะฮะเป็นผีที่มีเงินที่สุดนะฮะเพราะว่าหัวล้านนะครับ <laughs> เขาเรียกกันว่าผีร้อยล้านนะ นี่คุณผู้ชมเข้ามาในเกมนะฮะเราก็จะทำท่าแปลกๆนะฮะ <laughs> ส่วนคนอื่นก็ตีลังกาเหมือนกันนะคุณผู้ชม ว่าแต่เราตัวใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมอ่าบัฟเคลื่อนประตูก็ไม่บั๊กแล้วนะคุณผู้ชมแต่เกมนอนสู้ผีของแท้ยังบั๊กอยู่นะครับคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมจากที่เราตัวใหญ่นะครับนอนลงไปกลายเป็นตัวเล็กเลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหเหลือเชื่อ คือต้องบอกว่าเวอร์ชันก๊อปอันนี้ก็ทำ skin มาเนียนมากนะครับคุณผู้ชมซึ่งไอคอนข้างบนนะฮะก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเอาจริงเขาทำไมทำ skin แต่ว่าไม่ทำ skin ให้ผีเนาะให้ผีแบบเท่ขึ้นอย่างเนี้ยคุณผู้ชมผีหัวโล้นมีผมอย่างเงี้ยคุณผู้ชม <laughs>
เดือดใจแกกล้าบอกฉันหัวโล้นเหรอฮะฉันจะฆ่าแก คนผู้ชมทุกคนพี่หัวโล้นจะสัญญาว่า ถ้าตานี้พี่เดอะจอยชนะฉันจะไปต่อผมให้คุณผู้ชมดูแต่ถ้าฉันพี่หัวโล้นคนนี้เอาชนะพี่เดอะจอยพี่เดอะจอยก็ต้องเปิดหน้าให้คุณผู้ชมดู ฮ่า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  แมวก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียวไว้ใต้คอมเมนต์มันก็จะเพิ่มการโจมตีให้ฉันฉันก็จะสามารถเอาชนะพี่เดอะจอยได้ฝากด้วยนะทุกคนถ้าเราชนะจะได้เห็นหน้าของพี่เดอะจอยแล้วเย้
พิมพ์ โอ้โหคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าผีหัวโล้นคือโคตรเกรียนนะฮะเอาอะไรไม่รู้มาท้าพี่นะครับคุณผู้ชมแต่พี่ก็จะท้าคืนนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้พี่จะใช้ปืนแค่อันเดียวนะฮะมาเอาชนะผีหัวโล้นคนนี้นะฮะคุณผู้ชมและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยพี่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะมันจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับพี่ The Joy นะครับคุณผู้ชมย่าถ้าใครอยู่ฝั่งพี่ก็พิมพ์อิโมจิสีแดงไว้ใต้คลิปนะครับถ้าใครอยู่ฝั่งผีหัวโล้นนะครับให้พิมพ์อิโมจิที่มีสีเขียวไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็จะรีบอัพเตียงแล้วก็ประตูนะฮะ ขั้นตอนแรกผมจะซื้อตู้เกมตามมาด้วยแร่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ปืนผมจะใช้แค่อันเดียวนะฮะ แล้วผมจะสัญญาว่าผมจะเอาชนะผีได้นะครับคุณผู้ชม ผีหัวโล้นบอกว่าจะหนึ่งหนึ่งกับพี่นะครับคุณผู้ชม เขาก็จะไปฆ่าบอทให้หมดก่อนนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เราสองคนนะฮะ มาหนึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม และไม่มีใครมารบกวนเรานะครับต้องบอกเลยว่าผีหัวโล้นก็ค่อนข้างที่จะฉลาดนะฮะคุณผู้ชม มันเลือกที่จะไปฆ่าบอทก่อนนะฮะ แล้วก็มาฆ่าพี่เนาะ เวลาที่มันฆ่าบอทได้เนี่ย เลเวลมันก็จะสูงนะฮะ มันก็จะสามารถฆ่าพี่ได้อย่างง่ายดายนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าพี่เดอะจอยก็เป็นราชานอนสู้ผีนะฮะ ไม่ได้ฆ่าง่ายอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม
Nice. Nope.
รอก่อนนะเดอะจอย รอฉันไปฆ่าคนอื่นเสร็จแล้วก็เรามาหนึ่งหนึ่งกันนะ แกก็อย่าเพิ่งยิงฉันนะ
โอเค คุณผู้ชม พี่ก็ยังไม่ได้ซื้อปืนนะ เราก็จะรอผีหัวโล้นนะครับ มาหนึ่งหนึ่งกับเรานะครับคุณผู้ชม งานนี้ใครจะชนะนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้บอทของเราก็แตกไปอีกหนึ่งนะฮะ อื้อหือ เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชม ผีหัวโล้นตานี้คือเอาจริงว่ะคุณผู้ชม บอทของเราก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม นี่มันก็จะขึ้นไปฆ่าบอทอีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม มันก็จะถึงเวลาที่เราจะหนึ่งหนึ่งแล้วนะ ซึ่งในตอนนี้พี่ก็ยังไม่พร้อมที่จะสู้นะคุณผู้ชม <laughs> ของแทบจะไม่มีฮะ โอเคเรียบร้อยฮะ เขาแตกนะฮะคุณผู้ชม ผมก็รีบหลุดของแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม เราจะได้มีเงินสู้มัน โอ้โห ไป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 เติมเลือดก่อน เดี๋ยวค่อยมาหนึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้โห คุณผู้ชม ตายห่าแล้วคุณผู้ชม เรามีแค่ปืนวิวหนึ่งอันหนึ่งนะฮะ โอ้โห ผมจะซื้อตู้เกมแล้วกันนะฮะ โอเค โอเค อัพ อัพประตูแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม ผีจะได้ตีไม่เข้านะ อือหือ อัพตู้เกมอันหนึ่งนะ ยังไงทีนี้ผีหัวโล้นก็เติมเลือดเสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชม ผมก็รีบอัพปืนแล้วกันนะฮะ โอ้โห ค่อนข้างยิงผีไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ผีวิวสี่อยู่นะ ผีแค่วิวสี่ก็ฆ่าคนตายหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เยี่ยมไปเลยคุณผู้ชม ตอนนี้เราสามารถอัพปืนได้แล้วนะ ผมจะยิงผีให้ไปเติมเลือดก่อนนะคุณผู้ชม เราจะได้ฟื้นฟู เอ้า เอ้า มันขึ้นวิวนะฮะคุณผู้ชม <laughs> วิวห้าแล้วประตูผมจะแตกนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ทำไงดี ตอนนี้ต้องอัพประตูแล้วแหละนะฮะ โอ้โห ประตูก็พันกว่านะคุณผู้ชม อีกนิดนึง เกือบได้ละ เอ้ย จะแตก นิดนิด เอ้ย เอ้ย เฮ้ย คุณผู้ชม <laughs> ยังดีนะ ผีไปเติมเลือดก่อนนะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่ไปคือไม่ทันเลยนะ โคตรลุ้นนะฮะคุณผู้ชม อ่ะ ผมจะอัพประตูทองแดงไว้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งประตูบานนี้เนี่ย ผีวิวห้าจะตีไม่เข้านะครับคุณผู้ชม เราก็จะมีเวลาอัปเดตเข้าของนะครับ ซึ่งในตอนนี้ปืนของเราก็ยิงผีเลเวลห้าไม่ค่อยเข้านะฮะคุณผู้ชม เข้าแค่นิดเดียวนะฮะ เราต้องซื้อแร่เยอะๆนะครับ มาอัปเดตปืนให้แรงขึ้นนะครับ โอเค เงินเรามาแล้วนะครับคุณผู้ชม อัพปืนให้แรงขึ้น โอ้โห ผีก็เลเวลหกแล้วนะ มันก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้นะ ดูเหมือนประตูทองแดงของเราไม่ค่อยไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ใกล้แตก <laughs> อะไรครับเนี่ยผีเลเวลหกโคตรแรงคุณผู้ชมผมต้องหาจังหวะอัพประตูแล้วแหละนะครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้ยังขัดอีกเยอะเลยนะคุณผู้ชมใกล้แตกโอ้โหยังดีนะ ผีก็ใกล้แตกเหมือนกันนะครับเขาก็เลยไปเติมเลือดนะ <laughs> โอเคใกล้ได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเคนะอัพโอ้โห รอดตายนะครับทีนี้ โอเคใครจะชนะนะครับคุณผู้ชมโอ้โหหนึ่งหนึ่งยังดุเดือดเลยนะฮะ
เป็นไงเดอะจอยถ้าแกตอนนี้ยังฆ่าฉันไม่ได้เนี่ยนานไปแกก็สู้ฉันไม่ไหวหรอกถ้าฉันเลเวลสิบสองเมื่อไหร่ฉันจะกินสมองของแก
ไม่ต้องปากดีเลยผีหัวโล้นตอนนี้นายยังเกาประตูของฉันไม่เข้าเลยโอเคนะครับคุณผู้ชมเราสามารถอัพปืนได้แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นปืนดาวนะคุณผู้ชม โอเคยิงผีอย่างเจ็บอะครับคุณผู้ชมนี่ถึงกับหนีฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็รีบซื้อแร่นะฮะคุณผู้ชมเพื่อมาซื้ออัพปืนเป็นพี่แดงนะครับคุณผู้ชม ถ้าผมอัพปืนพี่แดงนะครับก็น่าจะสู้ผีได้นะในเลเวลนี้นะครับถ้าเขาเลเวลขึ้นไม่ไวเนี่ยเราก็จะง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชมโอเค มาต่อกันยกที่สามนะครับคุณผู้ชมเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะครับผมก็ได้ซื้อแร่มาอย่างเยอะนะครับคุณผู้ชมผมมั่นใจว่าตอนนี้ผมต้องชนะแล้วแหละนะฮะคุณผู้ชมโอเค ดูดิผีโดนยิงอย่างเจ็บนะครับ เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมผีก็พ่ายแพ้นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันยกที่สี่นะฮะว่าใครจะชนะนะครับยกที่สี่ผีหัวโล้นก็ต้องเจอกับปืนพี่แดงนะครับ โอเคกลับมาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมมาต่อกันยกที่สี่นะฮะโอ้โหยิงผีอย่างแรงคุณผู้ชม <laughs> ใกล้แตกโอ้โหเพิ่งมาก็ใกล้แตกแล้วนะครับคุณผู้ชมแตกไหมแตกไหม เอ้ยอีกนิดเดียวนะฮะคุณผู้ชมเกือบตายนะฮะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันยกที่ห้านะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นยกที่ห้านะครับผีก็มาแล้วนะพี่แดงเราก็ยิงอย่างแรงนะครับคุณผู้ชมแป๊บเดียวผีก็ต้องหนีแล้วนะพี่ว่าน่าจะไม่ตายนะฮะโอเคเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเหลืออีกนิดนึงนะฮะผมก็อัพประตูให้แข็งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมกันผีเลเวลแปดนะ โอเคตอนนี้ผมก็ซื้อแร่เต็มห้องนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผีก็มาแล้วนะ โอเคจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง ยังไงยังไงไปเติมเลือดก่อนไหม <laughs> มาไม่ถึงห้าวิก็ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเค เราก็ใกล้ได้พี่แดงแล้วนะคุณผู้ชมพี่แดงสองนะโอเคอัพพี่แดงสองนะฮะโอเคเรียบร้อย มาแล้วมาแล้วโอ้ยังเจ็บนะครับคุณผู้ชม ยังเจ็บเลยบอกได้เลยนะฮะ ตาย ตายอีกทีนึงตาย เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชม เอ็ม วี พี นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เดอะจอยด้วยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย